สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน จับโป๊ะจุฬาแจงดราม่าโตโน่ใช้อุโมงค์น้ำก่อนลบโพสต์ทิ้ง ก่อนหน้านี้มีประเด็นที่โตโน่บอกว่าได้เข้าใช้อุโมงค์น้ำฟรีทางเพจนิสิตเก่าวิทยาศาสตร์การกีฬา ซี ยู Sports Science Alumni ได้เคลื่อนไหวชี้แจงทันทีระบุว่าเรื่องราวเกี่ยวกับอุโมงค์น้ำคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬามีออกรายการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วค่ะอุโมงค์น้ำ Swimming Flume นวัตกรรมกีฬาที่ช่วยเสริมสร้างความฟิตให้กับร่างกายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีนิสิตเข้าใช้งานเพื่อศึกษาวิจัยทดสอบทดลองมาโดยตลอดและยังเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกทัพนักกีฬาไทยเข้าใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะโดยเอกสารดังกล่าวได้ระบุอัตราค่าบริการไว้ดังนี้ราคาใช้อุโมงค์น้ำบุคลากรอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อชั่วโมงแรกบุคคลภายนอกหนึ่งจุฬา สองพัน บาทต่อชั่วโมงแรกสองภาครัฐ สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อชั่วโมงแรกสามภาครัฐวิสาหกิจ สองพันสองร้อย บาทต่อชั่วโมงแรกสี่ภาคเอกชน สองพันสามร้อย บาทต่อชั่วโมงแรกอย่างไรโพสต์ดังกล่าวได้ถูกลบโพสต์ออกไปเรียบร้อยแล้วพร้อมกับมีคำชี้แจงอันใหม่อีกครั้งว่าขอแจ้งให้ทราบว่าเพจนี้คือเพจของสมาคมนิสิตเก่าวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาหน้าที่หลักคือประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆให้แก่นิสิตเก่าในส่วนของเรื่องราวของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาสามารถติดตามได้จากเพจของคณะเลยค่ะล่าสุดมีโพสต์ของ ซี ยู Sports Science Alumni สมาคมนิสิตเก่าคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกว่าขอแจ้งให้ทราบว่าเพจนี้คือเพจของสมาคมนิสิตเก่าวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาหน้าที่หลักคือประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆให้แก่นิสิตเก่าในส่วนของเรื่องราวของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาสามารถติดตามได้จากเพจของคณะเลยค่ะโพสต์เกี่ยวกับอุโมงค์น้ำคือโพสต์เกี่ยวกับว่าที่คณะมีอุโมงค์น้ำประโยชน์มีอย่างไรและการใช้งานต้องทำเรื่องอย่างไรมีวิธีการอย่างไรค่ะต่อมามีผู้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นการชี้แจงเรื่องที่เกี่ยวกับที่เป็นประเด็นและทางเพจมองว่าหากไปเกี่ยวข้องกับทางคณะก็อยากให้ทางคณะออกมาชี้แจงเองจะดีกว่าค่ะเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ